วาระสุดท้ายค่ายโจร ถึงแม้สถานการณ์ตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบกองทัพตำรวจอิสระแต่เชิ้ตดำทุกคนก็พร้อมเสียสละเลือดเนื้อและชีวิตเพื่อกองโจรเชิ้ตดำและเพื่อเสือใบนายของตนแต่พลรบเชิ้ตดำต้องว้าวุ่นตลอดเวลาในการส่งเสริมที่มั่นรังปืนให้มั่นคงแข็งแรงเตรียมพร้อมจะประจันบานกับตำรวจ กระทั่ง สิบเจ็ดนาฬิกาเศษกองพันตำรวจไม่ได้เปิดฉากการโจมตีอีกเลยเจ้าหน้าที่คงล้อมไว้ห่างๆทั้งสี่ด้านของค่ายเชิ้ตดำและส่งหน่วยลาดตระเวนล่วงล้ำเข้ามาเกือบถึงค่ายแต่เสือใบสั่งห้ามคนของเขาไม่ให้ยิงเจ้าหน้าที่อย่างเด็ดขาดเว้นแต่ว่าฝ่ายตำรวจระดมยิงมาก่อน ตามเวลาดังกล่าวนี้เจ้าคุณรณภพเสนีกับธิดาของท่านและเสือใบนั่งรับประทานอาหารเย็นกันอย่างรีบร้อนภายในบ้านของขุนโจรนั้นท่านเจ้าคุณมั่นใจว่ากองพันตำรวจอิสระคงเข้าโจมตีเป็นการใหญ่หลังพระอาทิตย์ตกแล้ว ผมเป็นห่วงคุณมากเชียวคุณวรภาจอมโจรพูดกับหล่อนด้วยสีหน้าเคร่งขรึมตำรวจมีกำลังอาวุธมากมายกว่าเรานักถ้าตำรวจบุกเข้ามาในค่ายคงเกิดการตะลุมบอนขึ้นอย่างดุเดือดคุณจะพลอยได้รับอันตรายไปด้วย วรภายิ้มให้เขาแต่ท่าทีของหล่อนเต็มไปด้วยความหนักอกหนักใจ สุดแท้แต่บุญกรรมเถอะค่ะคุณเรวัตเราทุกคนในค่ายนี้ได้เป็นเพื่อนร่วมตายกันแล้วจะอยู่หรือตายก็ต้องเหมือนเหมือนกัน คุณโจรนิ่งอึ้งไปสักครู่แล้วเปลี่ยนสายตามาที่เจ้าคุณรณภพเสนีคุณอารู้สึกหนักใจมากไหมครับ ท่านเจ้าคุณพยักหน้ารับรองแน่นอนหลานชายเราไม่มีทางได้เปรียบเจ้าพนักงานเลยเราถูกล้อมไว้อย่างหนาแน่นกระสุนดินดำเราก็ลดน้อยลงไปทุกทีถ้าตำรวจเข้าโจมตีเราทั้งสี่ด้านพร้อมกันกระสุนเรามีพอทำการสู้รบได้เพียงครึ่งชั่วโมงเท่านั้นด้วยการยิงแบบไม่ต้องประหยัดกระสุน อีกครั้งที่จอมโจรถอนใจยาว ถ้าเช่นนั้นค่ายเชิ้ตดำของผม <laughs> ถูกแล้วเจ้าคุณรณภพเสนีฝืนหัวเราะ ถูกแล้วถูกจริงๆหลานชายการรบในตอนกลางคืนฝ่ายเราเสียเปรียบเขามากเพราะตกอยู่ในวงล้อมแต่อย่างไรก็ตามอาจจะช่วยเธอจนสุดความสามารถตายด้วยการเรวัตเรื่องความตายเป็นของธรรมดาที่สุดมีเกิดต้องมีแตกดับ เสือใบกระพุ่มมือไหว้ท่านด้วยความซาบซึ้งใจในพระคุณขอบคุณครับคุณอาผมจะไม่ลืมความกรุณาของคุณอาเลยเชิ้ตดำทุกคนสำนึกในพระคุณคุณอาเสมอ ก่อนที่ใครจะพูดอะไรอีกสิริรองหัวหน้าโจรเชิ้ตดำพาตัวเดินเข้ามาในกระท่อมอย่างรีบร้อนพี่ใบคุณโจรหันขวับมาทางเพื่อนร่วมตายของเขาว่าไงน้องชาย นายสิบตำรวจตรีคนหนึ่งถือธงขาวมาที่ค่ายเราครับแจ้งความจำนงว่าท่านผู้บังคับการใช้ให้เขามาเจรจากับพี่ใบ <laughs> เรวัตหัวเราะเจรจาให้ระวังอาวุธและยอมจำนนสิครับคงเป็นเช่นนั้นแหละพี่ตอนนี้ผมให้เขาพักอยู่หน้าค่ายพวกเราควบคุมตัวไว้อย่างแข็งแรงถ้าพี่ใบอนุญาตให้เขามาพบพี่ผมจะพาเขาเข้ามาพบพี่ใบเดี๋ยวนี้ เสือใบนิ่งคิดแล้วสั่นศีรษะ คุณไปบอกเขาคุณสิริให้เขากลับไปเรียนท่านผู้บังคับการว่าถ้าทางตำรวจต้องการเจรจากับพวกเราขอได้โปรดส่งนายตำรวจชั้นสัญญาบัตรมาพบผมชี้แจงให้นายสิบตำรวจผู้นั้นทราบว่าผมไม่ได้รังเกียจเหยียดหยามเขาแต่เชิ้ตดำไม่อาจเจรจากับเขาได้ สิริมองดูขุนโจรด้วยความพอใจผมนึกแล้วพี่ใบคงไม่ยอมให้สิบตำรวจโทผู้นี้พบพี่ผมออกไปบอกเขาเดี๋ยวนี้แหละครับเดี๋ยวก่อนน้องชายคุณต้องคอยดูพวกเราด้วยอย่าให้ผู้หนึ่งผู้ใดแสดงกิริยาวาจาดูถูกดูหมิ่นเจ้าพนักงานเป็นอันขาดเราให้เขาออกไปจากค่ายเรายังปลอดภัยที่สุดเท่านั้นแหละเดี๋ยวผมกับคุณอาจะออกไปตรวจแนวรบพวกเรากินข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วพี่ ผู้จบสิริก็หมุนตัวกลับพาตัวเดินออกจากที่พักท่านเจ้าคุณรณภพเสนีสนทนากับขุนโจรต่อไปปรึกษาหารือกันในเรื่องการรบต่างตกลงกันว่าถ้าค่ายเชิ้ตดำแตกจะตีฝ่าออกทางด้านตะวันตกแล้วหนีขึ้นเขาพาบริวารที่เหลือตายหลบหนีไป หลังการรับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยเรวัตออกมาจากกระท่อมที่พักตามลำพังปล่อยให้เจ้าคุณรณภพเสนีและวรภาพักผ่อนขุนโจรตรงมาทางหน้าค่ายและปลื้มใจเมื่อแลเห็นพลรบของเขาประจำในที่มั่นอย่างเคร่งครัดเวลาเดียวกันนั้นเองเสือใบก็แลเห็นนายร้อยตำรวจในเครื่องแบบคนหนึ่งเดินตรงมาที่ค่ายเขามือขวาถือธงสีขาวขนาดเล็กนายร้อยตำรวจผู้นี้ไม่มีอาวุธปืนติดตัวเขาคือตัวแทนของกองพันตำรวจที่ท่านผู้บังคับการส่งมาเจรจากับเสือใบเรวัตยิ้มเล็กน้อย เวลาเดียวกันนั้นเองสิริและอำนวยก็ตรงเข้ามาหาขุนโจรสามเสือแห่งค่ายเชิ้ตดำพากันเดินไปหยุดยืนบนลานดินใต้เสาธงมองดูนายตำรวจหนุ่มซึ่งกำลังเจรจากับสมุนเขาแล้วถูกเชิ้ตดำสองคนนำตัวเดินตรงมาหาเขา เสือใบสิริและอำนวยต่างยืนเด่นเป็นสง่านายร้อยตำรวจหนุ่มผู้นี้คือร้อยตำรวจตรีเฉลิมพรแห่งกองปราบพิเศษผู้มีรูปร่างสูงใหญ่แต่ไว้หนวดเส้นเล็กๆเช่นเดียวกับขุนโจรใบหน้าเคร่งขรึมไม่ได้มีทีท่าว่าตื่นเต้นอะไรเลยเมื่อบุกเข้ามาในค่ายเชิ้ตดำตามลำพังร้อยตำรวจตรีเฉลิมพรหยุดยืนห่างนายโจรทั้งสามเพียงเล็กน้อยเสือใบยกมือวันทยาหัตถ์ให้เขาก่อนตามแบบทหารเสือหนุ่มแห่งกองปราบพิเศษรับความเคารพจอมโจรแล้วสัมผัสมือกับเสือใบ สวัสดีครับผู้หมวดเรวัตกล่าวปฏิสันถานเป็นเกียรติยศแก่ผมและกองโจรเชิ้ตดำอย่างยิ่งที่ท่านผู้บังคับการส่งผู้หมวดมาเจรจากับผม นายตำรวจหนุ่มยิ้มออกมาได้ กันคือร้อยตำรวจตรีเฉลิมพรขอบคุณครับสำหรับผมเห็นไม่ต้องแนะนำตัวอะไรหรอกครับผมคือเสือใบจอมโจรคงรู้อยู่แล้ว <laughs> เฉลิมพรหัวเราะแล้วกวาดสายตามองไปรอบๆเพื่อสังเกตการไปในตัวเขาได้เห็นลังปืนกลอันแน่นหนาของเชิ้ตดำตั้งอยู่ตามจุดต่างๆหลายแห่งบริวารเชิ้ตดำแต่งกายเรียบร้อยทุกคนท่าทางเข้มแข็งอยู่ในระเบียบวินัย เรวัต นายตำรวจหนุ่มเรียกนามจริงของเสือใบท่านผู้บังคับการให้กันมาพบแกเพื่อหวังทำการเจรจากันด้วยสันติวิธี ขุนโจรยิ้มให้ผู้แทนฝ่ายตำรวจยินดีครับแต่ถ้าเราต้องเจรจากันนานเชิญผู้หมวดขึ้นเรือนพักผมดีกว่าผมจะได้จัดเครื่องดื่มและบุหรี่มาต้อนรับหมวดขอบใจมากเรวัตไม่ต้องหรอกการพูดกับแกห้านาทีเท่านั้นเหรอครับถ้าอย่างนั้นเราพูดกันที่นี่ก็ได้งั้นโปรดบอกความประสงค์ของผู้บังคับการมาเถอะครับผมเสียใจที่ผมปฏิเสธไม่ยอมเจรจากับสิบตำรวจโทผู้นั้นทั้งนี้เพราะผมต้องการเกียรติที่ตำรวจคนให้ผมบ้าง แล้วตำรวจตรีเฉลิมพรจ้องดูเขาไม่วางตาแล้วนึกชมเชยท่าทางอันสง่าผ่าเผยของขุนโจร เรวัตท่านผู้บังคับการไม่ต้องการสังหารเชิ้ตดำของแกโดยไม่จำเป็นเลยตำรวจต้องการจับกุมตามหน้าที่เท่านั้นถึงแม้ทางการสั่งจับตายก็สั่งเฉพาะตัวแกคนเดียวบัดนี้กองตำรวจสระบุรีลพบุรีนครราชสีมาและกองปราบพิเศษร่วมสี่กองร้อยได้ล้อมค่ายเชิ้ตดำไว้อย่างหนาแน่นแล้วแกคงรู้ดีตำรวจมีอาวุธมากมายเพียงไรเพราะฉะนั้นเพื่อเห็นแก่ชีวิตของพวกแกท่านผู้บังคับการให้กันมาเจรจากับแกขอให้แกสั่งเชิ้ตดำทุกคนวางอาวุธแล้วยอมให้จับกุมเสียโดยดี คุณโจรนิ่งฟังอย่างขบขันเมื่อร้อยตำรวจตรีเฉลิมพรพูดจบเขาก็หันมาทางผู้ช่วยของเขาทั้งสองว่าไงครับท่านผู้บังคับการท่านเอ็นดูเรามากถ้าผมยอมทำตามคำขอของท่านผู้บังคับการคุณทั้งสองเห็นสมควรหรือไม่ <laughs> ผมอยากยอมเหมือนกันแหละครับสิริหัวเราะเบาๆแต่สมุนของเราอย่างไรเขาคงไม่ยอมเพราะเขาตั้งปณิธานกันไว้แล้วเขาจะสู้ตายเพื่อเชิ้ตดำและเพื่อพี่ใบครับ เสือใบเปลี่ยนสายตามาที่นายตำรวจหนุ่มคุณเฉลิมพรที่รักขอให้คุณคิดดูบ้างว่าหากคุณเป็นผมคุณจะยอมทำตามคำร้องขอของท่านผู้บังคับการเช่นนี้เหรอครับผมยอมไม่ได้คุณเฉลิมพรเราทุกคนไม่ได้ต้องการต่อสู้เจ้าหน้าที่เลยแต่สัญชาตญาณของสัตว์และมนุษย์ทั้งหลายต้องทำการต่อสู้เมื่อจนมุมผมและเชิ้ตดำเป็นผู้ร้ายขนาดหนักหากเรายอมวางอาวุธให้เจ้าหน้าที่จับกุมโทษของเราอย่างน้อยก็ประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิตสำหรับผมกับผู้ช่วยของผมทั้งสองนี้ไม่ต้องพูดถึงครับสู้ก็ตายยอมให้จับก็ตายฉะนั้นผมก็ต้องสู้และสู้จนวินาทีสุดท้ายแม้เจ้าหน้าที่จะมีกำลังอาวุธมากกว่าพวกผมตั้งหลายเท่าแต่เชิ้ตดำทุกคนก็หาได้เสียกำลังใจไม่เราจำเป็นต้องต่อสู้ครับเพื่ออิสรภาพของเราเองถ้าสู้ไม่ได้ก็ยอมให้พวกคุณยิงตายดีกว่าจะให้จับเป็น ร้อยตำรวจตรีเฉลิมพรเปลี่ยนสีหน้าเป็นเคร่งขรึม เป็นนั้นว่าเชิ้ตดำของแกพร้อมสู้ตายครับคุณเข้าใจถูกต้องดีแล้วถ้าเช่นนั้นการจะกลับไปเรียนให้ท่านผู้บังคับการทราบเราขอถือโอกาสนี้บอกให้รู้เลยกองพันตำรวจอิสระจะเข้าโจมตีค่ายเชิ้ตดำในคืนวันนี้ <laughs> พูดจบเฉลิมพรก็หัวเราะกันเห็นใจแกเสือใบกำลังรบกันมีเพียงเท่านี้เพียงตำรวจใช้เครื่องยิงระเบิดเปิดฉากบุกค่ายเชิ้ตดำแกคงทลายราบ อำนวยจ้องมองดูนายตำรวจหนุ่มด้วยความไม่พอใจแต่เสือใบรีบพูดขึ้นเสียก่อนเพราะไม่ต้องการให้ผู้ช่วยเขาพูดอะไร ถ้าตำรวจต้อนรับเชิ้ตดำด้วยอาวุธชนิดใดเราก็มีอาวุธชนิดนั้นตอบสนองเช่นเดียวกันครับผู้หมวด <laughs> เอาละฮะนายตำรวจหนุ่มหัวเราะขึ้นอีกครั้งกันจะได้ไปเรียนให้ท่านผู้บังคับการทราบตามนี้ขอให้โชคดีจงเป็นของแก <laughs> ขอบใจแกมากที่แกต้อนรับกันด้วยอัธยาศัยไมตรีจิต ผู้หมวดหนุ่มพูดด้วยความร่าเริงขอบคุณครับผู้หมวดกับผมคงตายกันไปข้างหนึ่งในคืนวันนี้เชิ้ตดำผมพร้อมแล้ว พูดจบเขาก็ยกมือวันทยาหัตถ์ร้อยตำรวจตรีเฉลิมพรแล้วยื่นมือให้จับอีกครั้งหนึ่งสมุนเชิ้ตดำสองคนพาเสือหนุ่มแห่งกองปราบพิเศษออกไปส่งที่หน้าค่ายพวกเชิ้ตดำต่างมองดูนายตำรวจหนุ่มเป็นตาเดียว พอตกค่ำความเงียบสงัดปกคลุมไปทั่วป่าใหญ่อากาศที่ร้อนอบอ้าวเปลี่ยนเป็นเยือกเย็นทันทีแผ่นฟ้าประกอบด้วยดวงดาวระยิบระยับท่ามกลางป่าดงพงพีทึบได้ยินแต่เสียงจักจั่นเลไลร้องระงมขุนเขายืนทะมึนอยู่เบื้องหน้าเหมือนกับร่างพญามัจจุราชที่กำลังจ้องมองดูกองพันตำรวจและกองโจรเชิ้ตดำกำลังจะปะทะกันอย่างดุเดือด ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีตรงเสียงแตรเดี่ยวกองพันตำรวจอิสระดังแว่วมาตามลมเป็นสัญญาณเริ่มรบในเวลาเดียวกันนั้นเองแตรเดี่ยวแห่งค่ายเชิ้ตดำก็ดังกังวานขึ้นบ้าง ท่ามกลางความมืดการรบอย่างนองเลือดเริ่มต้นขึ้นแล้วกองพันตำรวจลพบุรีและกองปราบพิเศษเคลื่อนพลเข้าประชิดค่ายเชิ้ตดำมีกองพันตำรวจสระบุรีและกองพันตำรวจนครราชสีมาเป็นกองหนุนเสียงปืนกลดังสนั่นหวั่นไหวประกายไฟวูบวาบไปทั่วทั้งป่ามองแลเห็นถนัดเจ้าขุนรณภพเสนีสั่งเชิ้ตดำตีโต้ทันทีปืนของเชิ้ตดำทุกกระบอกเริ่มโปรยกระสุนออกจากลำกล้องของมันยิงตรึงเจ้าหน้าที่ไว้ท่านผู้บังคับการสั่งให้กองปราบพิเศษใช้เครื่องยิงระเบิดและบาซูก้ายิงทลายเชิ้ตดำเราสั่งให้กองปราบพิเศษหักค่ายเชิ้ตดำให้ได้โดยเร็วที่สุด เสียงบาซูก้าและระเบิดดังสะเทือนเลื่อนลั่นอำนาจการยิงของบาซูก้าทำให้ค่ายเชิ้ตดำเกิดเพลิงไหม้ทันทีเจ้าคุณรณภพเสนีสั่งให้ต้านทานการบุกรุกของเจ้าหน้าที่ด้วยปืนใหญ่ทหารราบแต่ยิงได้สองสามนัดก็หมดกระสุนตำรวจเคลื่อนเข้ามาอีกพลรบเชิ้ตดำทำงานหนักที่สุดแสงเพลิงแดงฉานจับท้องฟ้าบ้านพักพวกโจรตกเป็นเหยื่อพระเพลิงแล้วเสียงไม้ล้มระเนระนาดเสียงเพลิงปะทุระคนกับเสียงกูร้องของขุนศึกแห่งค่ายเชิ้ตดำอลเวงไปทั่วเจ้าขุนรณภพเสนีเห็นว่ากองพันตำรวจเข้ามาเกือบถึงตัวท่านก็สั่งเชิ้ตดำทุกคนให้ทำการรบอย่างอิสระท่านเจ้าคุณกับวรภาธิดาสุดสวัสดิ์ของท่านเข้าประจำที่มั่นแห่งหนึ่งสองพ่อลูกใช้สเตนยิงโต้ตอบเจ้าหน้าที่วรภามีกำลังใจเข้มแข็งเหมือนชายชาตรีคนหนึ่ง กองปราบพิเศษจำนวน ห้าหก คนบุกเข้ามาในค่ายเชิ้ตดำได้แล้วทางด้านเจ้าคุณรณภพเสนีนั้นจากแสงสว่างแสงเพลิงที่กำลังเผาผลาญค่ายเชิ้ตดำทำให้แลเห็นเจ้าหน้าที่อย่างถนัดชัดเจนปืนกลเบาของอำนวยหันปากกระบอกมาทางกองปราบพิเศษแล้วแผดเสียงลั่นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์จากกองปราบพิเศษล้มกลิ้งไปตามกันและอีกหมู่หนึ่งกำลังจะเข้ามาในค่ายก็ต้องรีบล่าถอยแต่กระสุนบาซูก้าของตำรวจนัดหนึ่งยิงมาถูกลังปืนเจ้าคุณรณภพเสนีและวรภาอย่างถนัดใจเสียงระเบิดของกระสุนบาซูก้าดังแสบแก้วหูพื้นแผ่นดินสะเทือนเลื่อนลั่นชิ้นระเบิดของกระสุนปืนนัดหนึ่งถูกหน้าผากท่านเจ้าคุณรณภพเสนีทะลุออกเหนือท้ายทอยท่านเจ้าคุณล้มฟุบอยู่กับสเตนของท่านตายคาที่วรภาหวีดร้องสุดเสียงโผล่เข้าประคองท่านคุณพ่อคุณพ่อจากรอยกระสุนที่หน้าผากบอกให้วรภารู้ดีว่าเจ้าคุณรณภพเสนีตายเสียแล้ววรภากอดศพเจ้าคุณไว้แน่นร้องไห้โฮ